สวัสดีค่ะ พบกับรายการ ที่วัด
ดอนแก้ว
วันนี้ท่านเป็นเจ้าภาพนะคะ เจ้าภาพสร้างเจดีย์สมความปรารถนาวันนี้ก็สำเร็จเป็นอัศจรรย์ขอให้คนทางบ้านนะคะ
ครับสาธุสาธุ
คิดสิ่งใดสมความปรารถนาเป็นอัศจรรย์พรุ่งนี้หวยออกแล้วนะคะยังไงก็ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ
ใช่
ถูก อ่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะลำนะแห่แห่นะคะสื่ออ่ะลำลำเข้าไปเลยนะคะ ทำตำนองนะคะอ่ะลำค่ะ โอ้ยโอ้ย
อันนี้เป็นพระธาตุของหลวงปู่โตนะ แล้วก็มีหลวงปู่โตมีพระอยู่ข้างบนเนี่ยสร้างสมัยปีสองสี่หนึ่งหนึ่งในที่ฉลองรห้าขึ้นครองราชย์หลวงปู่โตท่านปลุกเสกแล้วก็บรรจุอยู่ในเจดีย์ทองวัดพระแก้วนะ แล้วเนี่ยก็ก็ด้วยบุญที่สร้างเจดีย์เนี่ยก็ได้มีคนมามอบให้ เดี๋ยวพี่ก็จะมอบผ่านโต้งไปให้น้องดีด้วยให้ครอบครัวเราได้สมปรารถนานะได้ไปช่วย
ครับ
อ่าดูให้ร่ำรวยให้ร่ำรวยให้ร่ำรวย
ขอให้ร่ำรวยเช่นกันนะครับ ครับขอบคุณครับสมความปรารถนาทุกอย่างเลยนะครับ
อ่า เดี๋ยวไปที่
ขอให้ทุกคนนะครับที่ดูคลิปอยู่ทั้งหมดนะครับขอให้สมความปรารถนานะครับ ที่พระธาตุตรงนี้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ ครับ